ถ้าใครตามข่าวสารในต่างประเทศประจำนะก็จะเห็นว่ามีคนที่เขาสนใจพระพุทธศาสนาเยอะเหมือนกันในต่างประเทศครับ อย่างเช่นในออสเตรเลีย อเมริกา ฝรั่งเศส แล้วก็ในอังกฤษเนี่ยกำลังเพิ่มขึ้นจนเป็นข่าวปกติเลย แต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่ข่าวดีของคนจำนวนมากมั้งเขาก็เลยไม่ค่อยได้ออกข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้สักเท่าไหร่ครับ ก็คือต้องพยายามหาเอาเองถึงจะรู้ว่าชาวพุทธกำลังเพิ่มขึ้นนะ รัฐบาลในประเทศเหล่านี้เขาก็ได้เปิดประตูต้อนรับพระธรรมทูตจากเอเชียอย่างเต็มที่ครับ ไม่ใช่จากประเทศไทยอย่างเดียว เพราะว่าพระสงฆ์เหล่านี้เข้าไปช่วยสอนให้ประชาชนของเขานะ่ะซึ่งกำลัง บ้าทุนนิยมนะ่ะให้เป็นคนที่ดีขึ้นในความคิดของเขา ยกตัวอย่างอย่างเช่นคนหนึ่งนะเป็นเรื่องของคนดังต่างประเทศที่ประเทศออสเตรเลียครับ เขามีชื่อว่าเลเซลโจน เลเซลเขาเป็นนักกีฬาเหรียญทองก็แข่งที่กรุงเอเธนประเทศกรีซ เขาก็หันมาสนใจพระพุทธศาสนา เขาบอกว่าก็เพิ่งจะเริ่มสนใจนี่แหละ โดยเฉพาะเกี่ยวกับการทำสมาธิ เพื่อที่จะลดความเครียดแล้วก็แสวงหาความสุขทางใจ ส่วนในประเทศอังกฤษก็มีข่าวออกมานานแล้วเหมือนกันว่ามีอดีตนักฟุตบอลของทีมลิเวอร์พูลครับ แล้วก็แอสตันวิลล่าชื่อสตันคอลลิมัวร์ ก็หันไปสนใจการฝึกสมาธิทางพระพุทธศาสนา เพราะเห็นว่าสามารถลดความเครียดในชีวิตประจำวันได้ แต่ถ้าจะเรียกว่าเป็นการศึกษาธรรมะไหมก็อาจจะยังไม่ใช่ สมเด็จพระสันตะปาปาจอห์นปอลที่2นะเขาเป็นประมุขของคริสตจักรนิกายโรมันคาทอลิกครับ ก็มองเห็นกระแสดังกล่าวนะ มีความตั้งใจที่จะวิพากษ์วิจารณ์เนื้อหาของพระพุทธศาสนาอย่างตรงๆไม่รู้ว่าโมโหอะไรของเขามา ทีนี้ก็มีบทประธานสัมภาษณ์มีหลายตอนเลยที่เขามีการพิมพ์เป็นรูปเล่ม ประมาณว่าโจมตีพระพุทธศาสนา อย่างเล่มหนึ่งก็จะมีทั้งหมด 244 หน้าครับ อันนี้รวมถึงดัชนีคำศัพท์ด้วย เพราะว่าคำศัพท์ทางศาสนาพุทธก็อาจจะไม่คุ้นของเขา แล้วก็มีวิจารณ์คำสอนของพระพุทธเจ้า ซึ่งก็เขาน่ะเข้าใจผิดครับ ก็เลยวิพากษ์วิจารณ์ในแบบผิดๆยกตัวอย่างเช่นเหมือนกับว่าพระพุทธเจ้ามุดดินได้นะไม่รู้ไปฟังมาจากไหนล่ะ ก็เอาเรื่องนี้มาวิพากษ์วิจารณ์ ก็คือวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องผิดๆที่มันไม่มี เนื่องจากว่าช่วงนั้นนะชาวคริสต์ก็เริ่มหันมาทางพุทธกันมากขึ้นนะ เขาก็เลยบอกว่าอยากจะเตือนสติชาวคริสต์ประมาณว่าไม่ควรด่วนเข้าไปนับถือคำสอนของพระพุทธศาสนานะ ควรใช้วิจารณญาณให้มาก เพราะดูเหมือนช่วงที่ผ่านมาเนี่ยกระแสคนหันมานับถือพระพุทธศาสนาเริ่มจะถี่ แล้วก็มีการช่วยกันเผยแผ่พระพุทธศาสนากันซะอีกโดยชาวต่างชาตินั่นแหละ เผยแผ่กันอย่างแข็งขันในยุโรปเลย ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันก็มักจะเป็นชาวคริสต์ แล้วก็เปลี่ยนใจจากคริสต์มาเป็นพุทธ แล้วมีหลายคนด้วยที่เขาเคยเป็นบาทหลวงระดับสูงมาก่อนด้วยขนาดนั้นเลย ต่อมาก็มีฝรั่งนักวิชาการชาวพุทธหลายคนครับ ทั้งพระทั้งฆราวาสก็เคยเป็นชาวคริสต์มาก่อนอีกเหมือนกัน คริสตจักรสั่นคลอน ก็มีการได้เขียนตอบโต้พระองค์พระสันตะปาปานะ ลงวารสารต่างๆมากมายเลย ที่พระสันตะปาปาเข้าใจผิดแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์พุทธศาสนา อย่างที่โดดเด่นเลยนะก็คือกลุ่มพระสงฆ์ชาวอิตาเลียนในอิตาลีครับนำโดยพระฐานวโร ก็ได้เข้าเฝ้าเพื่อที่จะทูลชี้แจงให้สมเด็จพระสันตะปาปานะทรงทราบว่าท่านมั่วนะท่านเข้าใจพระพุทธศาสนาผิดและยังอธิบายออกมาแบบผิดๆอีกแบบนี้โอ้โหกล้าหาญมากเลยครับบุกเข้าไปในคริสตจักรเขาเลย เพราะงานยุโรปในช่วงนั้นนะก็เหมือนอินเดียครั้งพุทธกาลเลยเป็นแบบว่าศาสนาเดิมที่ผู้คนนับถือศาสนาพราหมณ์มาก่อน แต่เมื่อพระพุทธเจ้าทรงประกาศพระศาสนา ก็เลยมีคนนับถือศาสนาพราหมณ์มานับถือด้วยแล้วก็ขวนขวายเผยแผ่พระพุทธศาสนาเป็นการใหญ่ ทั้งที่จริงๆแล้วนะพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ทรงเดือดเนื้อร้อนพระทัยว่าใครจะหันมานับถือศาสนาของพระองค์หรือไม่ ก็ทรงสอนให้ผู้ฟังเทศของพระองค์นะรู้จักไตร่ตรองหาเหตุผลให้รอบคอบก่อนถึงจะเชื่อ โดยมากก็น่าจะสอนหลักกาลามสูตรก่อนมั้ง ทีนี้หลายๆคนที่เข้าหันมานับถือศาสนาพุทธเนี่ยก็ให้ความอุปถัมภ์ศาสนาอื่นมาก่อนก็มี พระองค์ก็ทรงแนะว่าคนเหล่านี้นะกลับไปคิดให้รอบคอบก่อนที่จะตัดสินใจเถอะนะ พระองค์ก็คงไม่อยากจะได้คนที่จะคลั่งศาสนาแบบว่าเออาก็บูชาเออาก็สนับสนุนไปเลยแบบนั้น เท่านั้นยังไม่พอนะพระองค์ยังมีการแนะนำให้บรรดาผู้ที่หันมานับถือพระศาสนาพุทธแล้วเนี่ย ให้อุปถัมภ์บำรุงศาสนาอื่นๆที่เคยนับถืออยู่ไปด้วย ทีนี้แต่เดิมเนี่ยศาสนาคริสต์ก็ถูกลัทธิมาร์กโจมตีอย่างรุนแรง มาร์กมีการประณามศาสนาว่าเป็นยาเสพติดเพราะสอนให้ประชาชนศรัทธาแบบหัวปักหัวปั๊มโดยไม่ใช้ปัญญาไตร่ตรอง แล้วหลายๆคำสอนหลายๆอย่างก็ดูจะขัดแย้งกับทางวิทยาศาสตร์อย่างเช่นโลกแบนโลกเป็นศูนย์กลางของจักรวาล ทีนี้นักวิทยาศาสตร์ที่เขาค้นพบความจริงใหม่ๆหลายคนก็ถูกศาสนจักรลงโทษจนตายในคุกมาแล้ว เพราะว่าในตอนนั้นทางคริสต์เขาไม่เอาความจริงเขาจะเอาความเชื่อถ้าใครเอาความจริงมาพูดตาย ต่อมาพอพระพุทธศาสนาได้เข้าสู่ยุโรปพระพุทธศาสนาก็ได้สอนให้ปัญญาชนชาวยุโรปเนี่ยได้เข้าใจความหมายของคำว่าศาสนาเสียใหม่ว่าศาสนาของพระพุทธเจ้านะคือคำสอนนะ ซึ่งทรงสอนให้ผู้ฟังใช้ปัญญาพิจารณาอย่างถ่องแท้ก่อนที่จะปลงใจเชื่อ ไม่ใช่แบบว่าเทวองค์การจากพระเจ้าซึ่งแย้งไม่ได้แบบนั้น พระสงฆ์หรือพุทธสาวกก็ไม่ใช่แบบหัวหน้าผู้นำอะไร ที่จะต้องมีภารกิจที่ว่าไปชวนให้ใครต่อใครมานับถือพระพุทธศาสนามันไม่ใช่แบบนั้น พระสงฆ์หรือพุทธสาวกก็มีหน้าที่เพียงแค่อธิบายคำสอนของพระพุทธเจ้าให้คนที่สนใจฟังเท่านั้นเอง อยากฟังก็ฟังสนใจก็สนใจไม่ได้บังคับไม่ได้อยากจะพูดให้มาเชื่ออะไรหรอก ถ้าใครไม่สนใจฟังชาวพุทธก็ไม่เคยใช้กฎหมายหรือรัฐธรรมนูญบังคับให้นับถือไม่มีการลงโทษไม่เคยตั้งกองทุนให้การศึกษาฟรีแล้วสร้างเงื่อนไขแบบว่า ให้ผู้รับทุนต้องเปลี่ยนมาเป็นชาวพุทธนะ ไม่มีการแบบว่าแต่งงานแล้วต้องมาเปลี่ยนเป็นชาวพุทธอะไรอย่างนี้ก็ไม่มี ไม่เคยสร้างที่พักอาศัยหรือว่าแจกทานให้อาหารฟรีอะไรแล้วก็วางเงื่อนไขว่าคนมาอาศัยต้องนับถือศาสนาพุทธในภาวะจำยอมอะไรแบบนั้น ความใจกว้างแล้วก็มีหลักคำสอนที่เป็นสัจธรรม ก็เลยเชิญชวนให้มาพิสูจน์ด้วยการปฏิบัติกันเอง แล้วก็เน้นให้ใช้ปัญญาไตร่ตรองให้รอบคอบก่อนนับถือ ก็เลยทำให้พระพุทธศาสนาเนี่ยได้รับการยอมรับจากวิญญูชนไปทั่วโลกเพิ่มขึ้นครับ ทั้งนักปรัชญา นักวิทยาศาสตร์ดังๆ ระดับโลกหลายคนเหมือนกันนะ อย่างเช่นโซเพนฮาวเออร์ ไอน์สไตน์ไอน์สไตน์นี่ก็คือเขาบอกว่าพุทธศาสนานี่น่าจะตรงความจริงที่สุดแล้วเฉยๆ แต่ไม่รู้ว่าเขานับถือไหม เราอย่าเพิ่งไปตู่ว่าเขานับถือพระพุทธศาสนานะ เขาแค่ยอมรับ ทีนี้ตั้งแต่พระพุทธศาสนาเข้ายุโรปสมัยศตวรรษที่ 19นะก็มีงานวิจัยหลายชิ้นเลยแสดงสถิติว่า คนยุโรปและอเมริกาชาติต่างๆ ก็เข้าวัดมาในพระพุทธศาสนากันมากขึ้น ประกาศตนเป็นพุทธมามกะมากขึ้น สถานปฏิบัติธรรมทางพระพุทธศาสนา ซึ่งรวมไปถึงวัดวาอารามก็เพิ่มขึ้นที่นั่นที่นี่เป็นประจำ หลังจากนั้นต่อมาดาราฮอลลีวูดชาวอังกฤษมีชื่อว่าออร์แลนโด บลูม เขาเป็นหนึ่งในผู้แสดงนำหนังเรื่อง The Lord of the Ring ครับ ก็ได้ทำพิธีประกาศตนเป็นพุทธมามกะต่อหน้าสาธารณชนอย่างเป็นทางการ ทำไมต้องทำพิธีประกาศตนอะไรขนาดนั้น คือเหมือนเขาอยากจะแสดงออกว่าเขาตั้งใจจะเข้าพุทธศาสนานะ อยากให้โลกรู้เลย ผลสำรวจนี้ยังบอกอีกว่าวัดสถานที่ปฏิบัติธรรมหรือศูนย์กลางของชาวพุทธในแคนาดา ตอนนี้มีเกือบๆจะพันแห่งทั่วประเทศแล้ว ถือว่าเมืองที่มีชาวพุทธมากที่สุดก็คือออนตาริโอ บริติชโคลัมเบีย แล้วก็ควิเบก แม้ว่าคนที่นับถือจะอยู่ในประมาณแสนนะ แต่ว่าจำนวนผู้ที่แสดงความสนใจแล้วก็เริ่มศึกษาพระพุทธศาสนาบ้างแล้วนะ ที่จริงดูเหมือนจะมีหลายล้านคนทั่วประเทศ แต่ก็ไม่สามารถเอามาพูดได้นะ เพราะว่ามันไม่ได้มีหลักฐานอะไร เขาก็คงจะนับกันนะจากในแต่ละวัดอะไรประมาณนี้เอามารวมกันดูว่ามีประมาณไหนแค่นั้น ไม่มีสถิติที่แน่นอน อันนี้ก็คร่าวๆของเรื่องพระพุทธศาสนาในต่างประเทศครับ ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ